ภาคต่อมา
เล่นไงอีกป๊าป๊า
เซียนเกมเมื่อเซียนเกมออกกำลังกาย
เมื่อเซียนเกม
โคตรเหนื่อยอ่ะ
มาออกกำลังกายขาสั่น
หน้ามืดใครจะเป็นลม
หน้ามืด ตามัว
ป๊าป๊าพี่ออกกำลังกายป๊าป๊าอันนั้นออกกำลังกายยังไงเดี๋ยวจะลองออกตามพ่อ
เซียนเกมครับ
ไหน
หลังจากได้เหงื่อไม่เชื่อดูเหงื่อพี่
อันนั้นน่ะ แล้วค่อยตามด้วยอันว่างเปล่า
เหงื่อพี่ เมื่อเซียนเกม ที่ใช้มือเล่นแต่เกม <laughs> โอ้ยจอย เซียนเกมครับ โอ้โห
ไหน
นี่
นะ ป๋าโชว์อะไรเนี่ย เธอ
ไหนขอดูนะ
มันยังไงอะ นวดก้นเหรอครับ
นวดก่อน
ว้าว ใช่จริงหรือ
แขนดันขึ้นแค่แขนเราดันขึ้น
เฮ้ย เซียนเกมดูหน่อยครับ
ทำไมกันทำไม่ถึงอ่ะ
นี่ทำไงวะเนี่ย
ไปพี่เซียนเกมมั้ง
เฮ้ย อันนั้นน่าทำไม
เซียนเกมดูดิ
ทำให้ดูหน่อย
อึ๊บ
นี่น่าจะเอาขาหรือเปล่า
เพราะว่าไม่ได้อ่ะปะ
ไม่ได้เหรอ
ของเขาว่าไม่แต่คนชอบเหยียบเยอะ
ยกขึ้นหรือเปล่า
นี่ย่ออย่างนี้หรือเปล่า
ยกขึ้นแล้วให้ก้นนั่ง
ไม่ใช่ นะวะ
ยังไง
เยี่ยมไม่ได้
เล่นไม่เขาไม่มีวิธีไม่มีที่อธิบายให้เรารู้ว่าเล่นยังไง มันนวดหลังอะเหมือนลักษณะมัน เกาหลังละจ๊ะเกาหลังเกาหลังก่อนอย่าแกล้งน้องครับ
มาเดี๋ยวกันมาเซ็ตอัพให้
พี่เซียนเกมครับ เอ้า ได้เหงื่อ ดีกว่าเล่นเกมอยู่ที่บ้านถูกไหมครับ
โคตรเหนื่อยอยากเล่นเนี่ยเล่นเกมมันดีกว่าอีกตั้งเยอะ
ป๊าป๊าป๊ามา
ฮะ อยากเล่นเกมที่บ้านเหรอครับ
ไม่ใช่มันถึงเล่นเกมอะไรให้แบบ
พี่ หลับตาไว้เลยครับถ้าเมื่อยตาครับถ้าปวดตาครับ
มือไปสุดเลยแล้ว
ซอมบี้หลับ ซอมบี้
ผู้ใหญ่อะกันไม่ได้
พี่ซอมบี้ครับ
ทีนี้ แบบเด็กกับผู้ใหญ่ทำได้ไง
ดูป๊าป๊าทำดีกว่า ฮู้ อ้าวเธอ สู้ๆอ่ะเชียร์กันเชียร์ ป๋าสู้สู้ป๋าสู้ตาย คล้ายๆซิทอัพอ่ะน่าจะใช่
หนูจะไปวิ่งแล้ว
ป๋าต้องจับตรงนั้นด้วย ใช่ไหม
นี่ไงแค่นี้นะ
มันจริงมันต้องดันได้อีกนะ
ไม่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 
โอ้โหป๋าพุงยุบทันทีเลยครับ
อย่าอย่าอย่าแม่
<laughs> ฮะ
อย่าจับ
พี่เซียนเกมเขาอย่าแกล้งน้อง โอเค อ่ะ ไม่เป็นไรให้พี่จับได้
นี่เดี๋ยวน้องตกอย่าไปจับ
พี่ซอมบี้อยู่เฉยๆครับ เล่นไปครับเล่นไปครับ
นี่ไปเล่นนี่กันพี่ดีกว่านี่น้อง
ป่าพี่ไปเล่นเล่นยกเยกเล่นยกเยกอันนู้นดีกว่าป่า จะได้เล่นทั้งคู่
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวการทำให้ดูวิธีการเล่นโยกเยกแบบโยก โยกแบบออกกำลังกาย
เอาพี่กรณ์ลงมา
ใช่
มันมีสปริงอยู่ไหมลูก
เล่นก็ต้องระวังดีนะสนามเป็นสนาม
รอแป๊บนึงพี่กรณ์แป๊บนึง
กันนะเว้ย
ทราย เอายังเอายัง
เนี่ย
ก้าวขาดิแต่มอไซค์อ่ะเวียง
เวียง
โอ้คุณเจ็บ
โอ้โอ้เซียนเกมหมดแล้วครับ
ตัวใหญ่มากครับ
เฮ้ย
อ้าวเอาขาขึ้นบนนี้ดิ
ระวังจุดอ่อนของคุณด้วยนะครับ
ขาขึ้น
ขาขึ้นบนนี้
พี่กรณ์
ขาขึ้น
พี่เซียนครับ
เนี่ยเคยขึ้นได้
ได้
อ่ะเชิญ
อ้าวโยก
โยก
เฮ้ยทำไมมันโยกไม่ได้
โถทั้ง พี่กรณ์หนักกว่าไง
มันเยอะ เอาพี่กรณ์เอาขาขึ้นขาขึ้น ขาขึ้นขา ขึ้น
ขาขึ้นดิไม่ต้องกลัวตก พี่เซียนเกม
เอาขาขึ้นหรือไปหยุดก่อนพี่กายเอาขาขึ้น ขาขึ้นขาขึ้น ขาขึ้น
พี่เซียนเอาซอมบี้หลับละ
ขาขึ้นจะเป็นลมขาขึ้น
ซอมบี้ กวนโอ้ย
ขาขึ้นเร็ว ขาขึ้น
โอเคอ่ะ เอา
ไม่ตกลงไม่ตก ขาขึ้นไป
<laughs> พี่เซียนเกมครับอย่านะอย่านะครับอย่า
ป๊าป๊ามานั่งให้หน่อย
ไม่ได้เพราะว่านั่งเงินกันลอยเลย
ใจดำลอยก็ดีแล้วกันอยากให้ลอยอ่ะ
ไอพี่กรณ์ลงก่อนก่อน
พี่ป๊อต
ก็ลุกฝั่งนี้
เนี่ยบ้านลูกเกือบก็เด้งเลยอ่ะ
มันเด้งล็อกอยู่แล้ว
พี่ซอมบี้ลง
รองเท้าขึ้น
มาป๊าป๊า
ไหวไหมลูก
เราปิดจ็อบด้วย กันการเล่นกับป๊าป๊าแล้วกัน Bye see you.